Mission to the Moon Podcast brought to you by ศศิ Acne Sol Loose Powder แป้งฝุ่นคุมมัน ลดสิว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับวันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของความจำนะฮะเราก็เป็นมุมของความจำที่ ตอนนี้ผมว่าหลายคนมีปัญหานี้ก็คือรู้สึกว่าความจำแย่ลงเพราะว่า อาจจะเพราะเราทำงานเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีสมมติฐานอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าจริงๆความจำเราแย่ลงเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าเราใช้ โลกดิจิทัลมากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดคุณช่วงนี้รู้สึกว่าเป็นคนขี้ลืมชอบลืมนู่นลืมนี่อยู่บ่อยๆนะฮะคิดจะทำอะไรปุ๊บเดินไปนาทีนึงก็ลืมแล้วนะครับบางทีก็ไม่แน่ใจว่าอันนั้นทำหรือยังอันนี้ทำหรือยังเนี่ยนะครับจนรู้สึกว่าความจำเราแย่ลง นะครับหลายคนเป็นนะฮะผมเองเนี่ย ตอนที่อ่านบทความนี้ผมก็รู้สึกว่าเออผมก็เป็นเหมือนกันนะฮะ ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าเออมันเป็นเพราะว่าอายุเยอะขึ้นหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเรานอนน้อยทำงานหนักหรือเปล่าเนี่ยนะครับ จริงๆมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่านอกจากว่าเราจะรู้สึกว่าบางคนนะบางคนรู้สึกขี้หลงขี้ลืมแล้วเนี่ยในขณะเดียวกัน เราก็รู้สึกว่าเราใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์มากเกินไปทั้งโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กต่างๆ บางคนมีทุกอย่างเลยนะฮะมีแท็บเล็ตด้วยนะฮะ เอ่อพอนึกอะไรได้ก็ search หาใน Google หรือไม่ก็บันทึกไว้ ในแอป Memo นะครับหรือแม้แต่เครื่องคิดเลขเนี่ยแค่ เลขสองหลักก็ยังต้องใช้แอปเลยนะฮะ จนตอนนี้เรียกว่าแทบจะไม่ได้ใช้ความจำจากสมองตัวเองสักเท่าไหร่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีคุณสมบัติครบทั้งสองประการนี้เนี่ยบางทีตอนนี้คุณอาจจะกำลังได้รับผลกระทบจากสิ่งที่เขาเรียกว่า Google Effect ก็ได้นะครับ Google Effect เนี่ย หรืออีกชื่อหนึ่งเราเรียกว่า Digital Amnesia นะครับคือภาวะความสามารถด้านความจำของสมองเริ่มถดถอย เนื่องจากว่าเราพึ่งพาเทคโนโลยีมากเกินไปนะครับ เริ่มมาจากการที่ที่มาของ Search Engine เนี่ยตั้งแต่ Google เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ เราก็เริ่มใช้เทคโนโลยีต่างๆพวกนี้จนชินนะครับเราเลือกที่จะ จัดเก็บข้อมูล หรือไม่จำอะไรเลยเพราะว่าเราคิดว่าเดี๋ยวค่อย search หาเอาจาก Google ก็ได้อันนี้ไม่ใช่เฉพาะ Google อย่างเดียวแต่เป็นทุกอย่างเลยที่เราเรา search เอานะครับ ทำให้คนเลือกที่จะฝากความจำส่วนใหญ่ไว้กับเทคโนโลยีนะครับและมีแนวโน้มที่จะลืมหรือเลือกที่จะไม่จำข้อมูลที่เรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่ายังไงเดี๋ยว search เอาก็ได้นะครับยกตัวอย่างอันหนึ่งแล้วกันผมว่าเป็นอันที่ชัดเจนมากที่สุดอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับ Google โดยตรงแต่ว่ามันเกี่ยวกับเรื่องการมาถึงของโลกดิจิทัลคือเบอร์โทรศัพท์ในอดีตเนี่ยนะฮะผมเนี่ยเติบโตมาในยุคที่ผมเริ่มมีโทรศัพท์มือถือที่เป็นแปดร้อย เก้าร้อยพวกนั้นนะตอนประมาณอยู่มหาวิทยาลัยนะฮะแล้วก็ ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงของ Nokia ช่วงของ Motorola แล้วก็ค่อยมาเป็น BlackBerry แล้วก็ค่อยมาเป็น iPhone ความน่าสนใจก็คือว่าเราผ่านช่วงที่เริ่มต้นของยุคดิจิตอลมากๆนะครับช่วงนั้นก็อินเทอร์เน็ตก็เริ่มมีแต่ก็ช้ามากเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงมหาวิทยาลัยคือว่าผมเนี่ยจำเบอร์โทรศัพท์เพื่อนสนิทแล้วก็ครอบครัวเนี่ยได้ทุกคนเลยนะฮะจนถึงวันนี้ไม่ลืมเลยนะฮะแต่ว่าคือเพื่อนในยุคนั้นเท่านั้นมายุคหลังๆเนี่ยไม่ต้องเบอร์เพื่อนหรอกครับบางทีเบอร์ตัวเองอะเดี๋ยวนี้มีเบอร์มือถือหลายเบอร์ใช่ไหมเบอร์ตัวเองบางทีเนี่ยจำได้แค่เบอร์เดียวคือเบอร์หลักไอ้เบอร์ที่ไม่ใช่เบอร์หลักเนี่ยบางทียังจำไม่ได้เลยทีนี้ส่วนใหญ่ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าบางทีเนี่ยพอเราแบตหมดอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่ามือถือไม่ได้เอามาเนี่ยนะฮะเราก็ติดต่อใครไม่ได้เลยเพราะว่าจำเบอร์ใครไม่ได้เพื่อนใหม่ๆที่เพิ่งรู้จักกันหลังๆเนี่ยก็จำเบอร์เขาไม่ได้เหมือนกันเพราะมันเหมือนสมองส่วนนั้นมันไม่ได้ใช้ไปแล้วนะฮะมันไม่รู้จะจำทำไมอะนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดให้นึกตอนนี้เนี่ยเพื่อนมหาวิทยาลัยผมจำเบอร์ได้ทุกคนหรือแม้แต่วันเกิดเพื่อนก็เหมือนกันนะฮะวันเกิดเพื่อนเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยจำได้เลยตลอดเนาะไม่เคยพลาดนะฮะครอบครัว แต่เดี๋ยวนี้ถ้าไม่มีปฏิทินเตือนหรือว่า Facebook ไม่เตือนบางทีจำไม่ได้นะวันเกิดเพื่อนสนิทเนี่ยบางทีก็ต้องแบบไป Happy Birthday ย้อนหลังแบบเขินๆนะฮะหรือบางทีเนี่ยเพื่อน Happy Birthday กันในกลุ่มเราก็ Happy Birthday ตามอะไรเงี้ยแต่คือจริงๆจำไม่ได้นะครับหรือบางอย่างเนี่ยการสะกดก็เหมือนกันนะการสะกดภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยนะครับสมัยก่อนเนี่ยเราก็ต้องสะกดภาษาอังกฤษมันก็จะมีวิธีต้องจำใช่ไหมมันสะกดยังไงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยคำที่แบบ basic มากๆเช่นคำว่า opportunity empathy อะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็พิมพ์พิมพ์เข้าไปเดี๋ยว Google มัน correct ให้เองทำให้ถูกเอง นะฮะเราก็เลยไม่ได้ใช้สมองส่วนนี้เท่าไหร่นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพอไปทำเป็นเราลองไปเขียนจดหมายภาษาอังกฤษตอนนี้ดูสิเขียนด้วยมือนะฮะเราจะพบว่าคำบางคำเนี่ยเราไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันว่าสะกดว่ายังไงนะ เพราะว่าเวลาเราพิมพ์ในคอมพิวเตอร์นะฮะมันมี correction ให้หมดถ้าเกิดคุณใช้พวก Grammarly อย่างเงี้ยมันแก้ grammar ให้ด้วยนะฮะอันนี้ยิ่งหนักเลยคือคุณก็จะ present perfect tense ที่ใช้ตอนไหนได้ลืมไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งแล้วกันของการที่เราเข้าถึงข้อมูลง่ายเนี่ยมันส่งผลต่อการรับรู้ด้านความจำนะครับแน่นอนว่าแม้เทคโนโลยีจะทำให้เราใช้ชีวิตสะดวกสบายมากขึ้นก็จริงนะฮะแต่มันก็จะมีมุมนี้ที่เหมือนกับเป็นอีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งของเหรียญ ทำให้เราไม่ได้ใช้ความสามารถบางอย่างที่มันติดตัวเรามาตั้งแต่กำเนิดบางคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมันไม่เห็นต้องจำเลยก็ได้นี่ในสภาวะทั่วๆไปก็คงจะโอเคแหละครับก็คงไม่จำเป็นจะต้องจำเบอร์ใครแต่ว่า เนี่ยสมมุติว่าเราอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีมือถืออยู่กับตัวเนี่ยเราจำเป็นจะต้องติดต่อใครด่วนๆเนี่ยนะฮะถ้าเป็นสมัยก่อนจะไม่มีปัญหาเลยนะฮะคือหยิบโทรศัพท์ใครมาโทรก็ได้เพราะว่ามันจำเบอร์ได้ auto อยู่แล้วแต่ตอนนี้ บางทีลืมการเขียนภาษาอังกฤษก็เหมือนกันเนาะมันอาจจะมีบางจังหวะบาง moment ที่เราไม่มี Google อยู่ข้างๆเราก็จำเป็นจะต้องเขียนเนี่ยก็อาจจะสะกดผิดได้นะครับ ทีนี้ถ้าใครอยากทดสอบนะฮะมันมีแบบทดสอบวัดระดับความจำนะฮะผ่านแบบทดสอบทางจิตวิทยาที่ชื่อว่า The Stroop Color and Word Test นะครับ เอส ซี ดับเบิลยู ที หรือว่าเรียกสั้นๆว่า Stroop Test นะฮะ ซึ่งเป็นการทดสอบการประสานงานการทำงานของสมองส่วนหน้าทั้งซีกซ้ายและซีกขวาหากมีการฝึกฝนผ่านแบบทดสอบนี้บ่อยๆเนี่ย จะสามารถช่วยพัฒนาเรื่องการจดจำทำให้สามารถจดจำสิ่งต่างๆได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับโดยแบบทดสอบนี้มีกติกาง่ายๆคือให้บอกชื่อสีของตัวอักษรที่เห็นเร็วที่สุดนะครับเช่น ถ้าตัวอักษรเป็นสีแดงต่อให้คำนั้นเขียนว่าสีฟ้าก็ต้องอ่านตามตัวอักษรว่าสีแดงนะฮะลองเข้าไปเล่นกันดูได้นะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าถ้าใครลองเล่นปุ๊บเนี่ยเราจะรู้ว่าเฮ้ยสมองเรามันบางทีมันทริคเราเหมือนกันนะครับทีนี้ถ้าหลายคนรู้สึกว่าเออนี่เป็นอาการที่เราเป็นเนี่ยคำถามก็คือว่าความจำ ที่แย่ลงเนี่ยจะแก้ยังไงนะฮะ ถ้าความจำที่แย่ลงของเรามันเกิดจากการใช้เครื่องมือดิจิทัลมากเกินไปนะครับจะบอกให้เลิกใช้ของพวกนี้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้ยังไงสมองเราเนี่ยก็ไม่มีความสามารถในการจดจำเท่ากับเครื่องคอมพิวเตอร์อยู่แล้วและการไปหาข้อมูล ในห้องสมุดแบบสมัยก่อนคือไปเปิดดูว่าหนังสืออยู่ที่ไหนเนี่ยเราไปเปิดดูเนี่ยก็คงจะมีประสิทธิภาพสู้ Google ไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องประสิทธิภาพการจดจำทั้งด้านปริมาณและด้านความเร็วเนี่ยยังไงเราก็ต้องพึ่งพาอุปกรณ์แล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้อยู่แล้วแต่บางครั้งเนี่ยเราก็ควรจะแบ่งพื้นที่ในสมองของเราเนี่ยให้ได้ทำงานบ้างให้ฝึกบ้างนะครับ โดยลดการใช้เครื่องมือเหล่านี้ลงนะฮะ ก่อนจะกด ปลดล็อกหน้าจอแล้วเข้าไป search Google เนี่ยนะครับลองใช้ความจำของเราเนี่ย นึกซิว่าเอ๊ะคนรอบๆตัวเราเนี่ยวันเกิดเขาวันอะไร นะครับเบอร์โทรศัพท์ของเขาคือเบอร์อะไร ลองดูแล้วก็พอเราผ่านกระบวนการนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราจะจำได้ตลอดเลยนะฮะมันเหมือนแบบมันถูก imprint เข้าไปใน memory ของเราเลยนะครับวันเกิดเพื่อนครั้งหน้าเนี่ยลองดูวันเกิดของคนที่ยังเหลืออยู่ของปีนี้เนี่ยลองจำดูว่าเพื่อนเราเกิดวันไหนบ้างนะครับแล้วลองทักไป Happy Birthday โดยไม่ต้อง รอให้มันมีเด้งเตือนมานะครับ ทำแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยให้ความจำของเราดีขึ้นนะครับจริงๆการฝึกสมองเนี่ยหลายอย่างที่มันเบสิกมากๆนะครับเช่น crossword พวกนี้นะฮะ หรือที่มันเล่นเป็นตัวเลขอะโซดูโกะป่ะใช่ไหมมันอ่านว่าอย่างงี้ใช่ไหมฮะโซนั่นแหละที่มันเป็นตัวเลขเป็นช่องๆนะครับพวกนี้เนี่ย มันช่วยนะ ช่วยให้สมองของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่ามันมีวิธีหนึ่งที่ผมใช้ในการจำของอ่ะก็คือ เอาตัวของเนี่ยมันมาผูกกับนิ้วเราก็ได้สมมุติว่าเราจะ ซื้อของสิบอย่างนะที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเราก็นิ้วโป้งเป็นผักนิ้วชี้เป็นผลไม้เป็นส้มเป็นองุ่นอะไรเงี้ยก็จะช่วยนะครับให้เราสามารถที่จะจำเรื่องพวกนี้ได้ดีขึ้นนะครับโซดูกุนะฮะที่เป็นตัวอักษรเมื่อกี้ก็สรุปว่าต้องฝึกนะฮะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราพึ่งพา อะไรมากจนเกินไปเนาะ วันหนึ่งอะสมองของมันก็จะไม่ทำงาน part นั้นเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าเราคงหลีกหนีเทคโนโลยีไม่พ้นนะครับแต่ว่ายังไงก็ลองพึ่งพาใช้ พลังความสามารถของสมองเราเองด้วยนะฮะก็จะช่วยให้เรามีสุขภาพสมองที่แข็งแรงนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม Mission to the Moon นะครับเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
Mission to the Moon Podcast Presented by ศศิ Acne Sol แป้งฝุ่นคุมมันลดสิว